ได้มาแล้วนะครับกับ TCL Tab 10 Gen 2 สำหรับรุ่น Wi-Fi 2,999 บาท และรุ่น LTE ที่ใส่ซิมโทรออกได้ 3,999 บาท อันนี้ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะ แล้วก็เวลาที่เราซื้อเนี่ย เขาก็จะมีแถมอะแดปเตอร์แยกมาให้เราต่างหากแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ 10 วัตต์มาดูที่ตัวกล่องนะ ต้องบอกว่าใหม่กริบนี่ ยังไม่ได้แกะเลยนะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้กันก่อนนะ ตัวนี้ขนาดหน้าจอ 10.1 นิ้ว HD CPU 4 แกน ROM 32 กิก แรม 3 กิก ตัวเครื่องบาง 7.99 มิล ใช้วัสดุเมทัล แบต 6,000 มิลลิแอมป์แบตเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เขาจะมีเคสแถมมาให้เราข้างในด้วย อันนี้คือรอบๆตัวกล่องนะ ก็เดี๋ยวแกะดูพร้อมกันเลยนะครับ เอามุมไหนดี มุมนี้ดีกว่า นี่ TCL Tab 10L Gen 2 เปิดลุ้นพร้อมกันเลย วืบ นี่ เดี๋ยวนะ ผมดูก่อนนะ อันไหนด้านบนด้านล่าง อ๋อ นี่ ด้านบน ด้านบนมุมนี้ทุกคน มาแล้วนะครับ นี่ ตัวเครื่องวางไว้ก่อนนะ นี่โผล่มาแล้วมีเข็มจิ้มซิมมาให้เรา1อัน รุ่นนี้สามารถใส่เมมเพิ่มได้นะ ก็จะมีช่องใส่เมมนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ Type C ด้านหนึ่งจะเป็น USB A อีกด้านก็จะเป็น USB C อันนี้จะเป็นในส่วนของใบประกัน แล้วก็ Quick Start Guide อะไรประมาณนี้ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ โอ้เคสซิลิโคน เฮ้ย เคสสวยนะ โห เดี๋ยวผมขอแกะเคสมาให้ดูก่อนนะครับ ดูที่ตัวเคสนะ เคสซิลิโคนใสนะ ส่วนใหญ่ผมเห็นแท็บเล็ตนี่จะแถมเคสแบบสีขาวขุ่นๆแบบปกติ เคสอันนี้เคสใสนะครับ แล้วก็ตัวเคสนี่ดูดีเลยนะ ด้านหลังเนี่ยจะออกแข็งๆนะครับ เขาจะมีพื้นผิวสัมผัสแบบหยาบๆนะ ที่ด้านหลังนะ แล้วก็ตรงขอบนะครับ ขอบดูป้องกันดีเหมือนกันนะทุกคน ดูสิ โอ้ ตัวเคสใช้ได้เลยนะ แล้วมาดูที่ตัวเครื่องนะครับ กล้องหลัง1ตัวนะ ตัวเครื่องบาง 7.99 มิล วัสดุนี้เป็นโลหะเลยนะ ผมจับแล้วมีความรู้สึกว่าเย็นนะครับ น่าจะเป็นโลหะแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆตัวเครื่องกันก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง ถ้าดูจากด้านบนตรงนี้ รุ่นนี้ลำโพง2ตัว ลำโพงที่ด้านขวา และตัวนี้ลำโพงที่ด้านซ้าย มีช่องเสียบสายชาร์จ Type C ช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด 3.5 แล้วก็ถาดใส่ซิม สำหรับรุ่นที่ผมเอามารีวิวนี้จะใส่ได้เฉพาะเมมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ 2,999 บาท โทรออกไม่ได้นะ เวลาที่เราใส่เมมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ในส่วนของความจุสูงสุดที่เราสามารถใช้งานได้1 เทราไบต์หรือว่า 1024 กิก ที่ด้านบนของตัวเครื่องก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่อง ไมค์ ที่ด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ มาดูที่หน้าจอ ที่หน้าจอจะมีฟิล์มกันรอยติดมาให้จากโรงงาน ที่กล้องหน้าความละเอียด 2 ล้านพิกเซล มาที่กล้องหลัง กล้องหลังก็จะมีอยู่ 1 ตัว ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลเหมือนกัน มีโลโก้ TCL แล้วก็จะมีเลขโมเดล 8492A อันนี้คือตัวเครื่องนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องดูพร้อมกันเลยดีกว่า สำหรับ Android ของรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชัน13 นะครับ ช่วงที่บูตเครื่องผมใส่เคสดีกว่า ผมว่า เคสเขาสวยนะ ดูสิ แหมใช้ได้เลยนะ เคสดีนะครับ เดี๋ยวมาเซตเครื่องพร้อมกันเลยนะ มีภาษาไทย กดเริ่ม ในส่วนของสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้รองรับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์และ 5 กิกะเฮิรตซ์ ผมข้ามไปก่อน อ๋อ อันนี้ ตั้งไว้เลยก็ได้นะครับ บวก 7 เวลาอินโดจีน กดถัดไป นี่ ถ้าใครตั้งไม่เป็นเพิ่งซื้อมาใหม่ตั้งไม่เป็นนี่ตั้งแบบผมก็ได้นะ รหัสพินอะไรนี่เรายังไม่ต้องตั้งนะ กดข้ามไปก่อน เรียกว่ามีอะไรให้เรากดข้ามนะ กดข้ามไปเลยนะครับ กดข้ามไปก่อนได้เลยนะ อะไรที่เขาบังคับให้เราข้ามไม่ได้นี่เราก็ต้องกดตกลงนะ อย่างอันเนี้ยผมกดยอมรับ โอ้ ใช้ได้ นี่ เฮ้ยแบบนี้สวยนะ ผมชอบนะ แล้วก็สีจอนี่ใช้ได้เลยนะ TCL เนี่ยเขาเน้นเรื่องหน้าจอถนอมสายตาด้วย นี่มาที่การตั้งค่ากันก่อนเลยนะ จากที่สังเกตมานะครับ เวลาที่เรากดนี่อาจจะต้องกดย้ำนิดนึง พื้นที่เก็บข้อมูล ตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งแอปอะไรนะครับ ใช้งานไป 8.4 กิก จากทั้งหมด 32 กิก ผมว่าถ้าเราไม่ได้เอามาเน้นเล่นเกมนะ ดูหนังฟังเพลงโซเชียล ผมว่าใช้งานได้อยู่นะ เดี๋ยวอันนี้ผมทดสอบให้นะครับ ตอนนี้แอปใช้ไป 5.8 กิก มีระบบ 2.5 กิก วิดีโอ 18 เมก เท่านี้เอง มีอะไรอีก การแสดงผล มาดูขนาดตัวอักษรนะครับ นี่ โห เวลาใหญ่นี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะ ผมว่าเดี๋ยวเอาขนาดเนี่ย ขนาดกลางๆแบบนี้น่าจะดีนะครับ ขนาดกลางๆ ใหญ่ไปหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ โอเค ผู้ชมจะได้มองเห็นกันชัดๆเนาะ ผมเอาขนาดนี้เลย ท่าทางสัมผัส การนำทางของระบบ เราสามารถ ตั้งแบบไม่ให้มีปุ่มได้ นี่ตั้งได้นะ แต่แท็บเล็ตอะส่วนใหญ่ผมจะแนะนำนะ ถ้าใช้แท็บเล็ตใช้ไปเถอะครับ ใช้แบบมี 3 ปุ่ม ผมว่ากดง่ายกว่านะ กดสลับซ้ายขวาไม่ได้นะครับ นี่เกี่ยวกับแท็บเล็ต CPU เขาจะใช้ของ MediaTek 8766 เวอร์ชัน Android มาเช็คเลยจิ๊บ Android 13 มาดูที่ Control Center เพิ่มแสง เพิ่มแสงนี่ใช้ได้อยู่นะ สว่างเลยนะ ลองครึ่งครึ่ง โอเค น่าจะประมาณนี้นะ ผมตั้งไว้ครึ่งครึ่งนะครับ อันนี้คือ Control Center มีอะไรบ้าง มีโหมดรักษาสายตา โหมดอ่านหนังสือ มีสแกน QR Code หรี่แสง โหมดเวลาเข้านอน โอเค เกี่ยวกับเรื่องถนอมสายตาเนี่ยเขามีเยอะ แล้วก็การแจ้งเตือนเนี่ยจะอยู่ในส่วนของ Control Center ด้วยนะ ก็เรียกว่าจะปัดจากด้านขวาหรือว่าจะปัดจากด้านซ้ายเนี่ยเหมือนกัน เดี๋ยวผมเข้า Wi-Fi ก่อนนะครับ ลองดูการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ โอเค เชื่อมต่อแล้วนะครับ มา ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปติดตั้งแอปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาทดสอบกันต่อ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าด้วยสเปคของตัวเครื่องที่ไม่ได้แรงมากนะ Facebook ที่เราจะลงแนะนำให้ลงเป็น Facebook Lite นะครับ การใช้งานก็จะไหลลื่นกว่านะ ในส่วนของ TikTok ก็แนะนำเป็น TikTok Lite นะครับ นอกจากไม่กินพื้นที่แล้ว การทำงานก็ยังดูไหลลื่น เดี๋ยวมาดูพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ตอนนี้ใช้ไป 17 กิก ก็เหลือๆนะ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ อย่างเกม ROV ผมไม่ได้อัพ patch เต็มนะ ก็อัพบางส่วนให้พอเล่นได้ อะไรประมาณนี้ ในส่วนของแอปโซเชียลทั่วไป ดูหนังฟังเพลงก็สามารถติดตั้งได้ตามปกติ เดี๋ยวผมเคลียร์แอปให้ดูก่อนนะ ตอนนี้ไม่ได้เปิดแอปอะไรนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เห็นนะ เปิดปุ๊บเข้าเลยนะ เดี๋ยวลองถ่ายดูนะครับ นี่คือแอปโซเชียล เห็นไหม ก็ได้อยู่นะ ดูดิ เดี๋ยวมาดูที่ TikTok กันบ้าง ตัวนี้ TikTok Lite เวลากดนี่อย่างที่ผมแนะนำนะ
กำจัดแอปที่มันแอบ
แนะนำว่าเราอาจจะต้องกดเน้นย้ำนิดนึง ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะ ดูนะครับ อันนี้คือ TikTok Lite เดี๋ยวมาดูการเปิด2หน้าจอบ้าง มี2หน้าจอด้วยทุกคน สามารถเปิด2หน้าจอพร้อมกันได้ ขยับได้ประมาณนี้ แบบนี้นะทุกคน มาดูแนวนอนบ้าง แนวนอนจะไม่สามารถขยับได้นะครับ แต่ก็สามารถปัดใช้งานได้ตามปกติ อันนี้ผมตกใจนะ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าสเปคเขาไม่ได้สูงมาก น่าจะเปิด2หน้าจอไม่ได้นะครับ จริงๆเปิด2หน้าจอได้ทุกคน ก็โอเคเลยนะ เพราะว่าถ้าใช้งานแท็บเล็ตแล้วเปิด2หน้าจอไม่ได้นี่ก็ยังไงยังไงอยู่ใช่ไหม ในส่วนของ YouTube เราสามารถเปิดได้สูงสุด 1080p 60 frame rate แต่อันนี้ผมจะบอกว่าอาจจะมี lag บ้างนะครับ ถ้าจะดูให้ไหลลื่นนะ 720p 60 frame rate ก็สามารถดูได้ ลองดูนะ คือถ้าเน้นไหลลื่นนะครับ แนะนำเลยนะ 720p 60 frame rate แบบนี้ อันนี้ผมขยายเต็มหน้าจอแล้วนะ คือถ้าเราเปิด 1080p 60 frame rate ก็จะมีความรู้สึกว่า lag บ้างนะครับ แต่ถ้าเปิด 720p อันนี้ก็ดูไหลลื่นเลยนะ เดี๋ยวมาลองดูคลิปอื่นกันบ้าง เป็นยังไงใช้ได้ไหม หน้าจอเขาสีสวยนะทุกคน ในส่วนของคลิปนี้ผมก็เปิดอยู่ที่ 720p 60 frame rate ในส่วนของเรื่องหน้าจอผมว่าใช้ได้อยู่นะ ในส่วนของเรื่องเสียงผมจะบอกว่ารุ่นนี้ลำโพง2ตัวนะครับ มีลำโพงซ้ายลำโพงขวา เสียงที่ออกมาจะเป็นโมโนไม่ใช่สเตอริโอ ก็คือเสียงออกมาเท่ากันทั้ง2ด้านนะครับ จากที่ฟังมาลำโพงเสียงจะออกเท่ากันทั้ง2ด้านนะ มาที่ Netflix คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า YY L3 ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ SD อันนี้ถ้าเราเอามาดูหนังนะ ก็จะประมาณแบบนี้ นี่ โอเคไหม มาที่ Disney Plus เราสามารถดูได้ที่ Full HD สูงสุด 1080p ก็ได้อยู่นะ ดูรายละเอียดนะครับ โดยรวมในส่วนของเรื่องการดูหนังฟังเพลงอย่างที่ผมบอกได้อยู่ทุกคน แล้วก็ในส่วนของเรื่องการฟังเพลงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ เสียงจะออกเท่ากันนะครับ เรื่องเบสนี่ตัดออกได้เลยนะครับ คือราคานี้คุณอย่าไปพูดถึงนะครับ ถ้าแบบว่าฟังแบบกลางๆทั่วๆไป ผมว่าได้อยู่ ก็เอามาดูหนังฟังเพลงโซเชียลทั่วไปแบบกลางๆ สามารถทำได้นะครับ ถ้าเราเปิดเสียงสุดถามว่าเสียงแตกไหม อันนี้เสียงไม่แตกนะ ถ้าถามว่าเสียงดังไหมก็พอประมาณ แต่ไม่ได้ดังมากนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับการที่เราเอามาดูหนังฟังเพลงในบ้าน หรือว่าดูหนังในห้องอะไรประมาณนี้ แบบนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเล่นเกมให้ดูนะครับ ต้องบอกก่อนนะ ตัวนี้ไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกม แต่เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูว่าถ้าจะลองเอามาเล่น ROV แบบเบาๆเนี่ย ปรับกราฟิกแบบต่ำๆเล่นได้ไหม เดี๋ยวมาดูกัน ในส่วนของการอัพ patch ผมจะอัพ patch ถึงตรงนี้นะ ที่เขาให้โหลดครั้งแรกนะครับ แล้วก็ไม่ได้โหลดอีกเลย ก็แค่เอาพอเล่นได้นะครับ การตั้งค่ากราฟิกผมจะปรับตามนี้เลยนะ แล้วก็การตั้งค่าสนามรบแบบนี้นะครับ มาดูกัน ดูนะครับ ก็พอเล่นได้อยู่นะ แต่แนะนำว่าอย่าปรับสูงนะครับ ปรับสูงนี้ไม่ไหวนะ ขนาดนี้ก็ผมว่าเต็มเต็มกราฟแล้วนะ สูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ข้อดีของแท็บเล็ตคือเวลาเล่นเกมนี้จอมันใหญ่สะใจนะ แต่อันนี้อาจจะไม่เหมาะกับการเล่นเกมนะทุกคน แล้วก็เวลาที่เรากดล่า skill ถ่าย skill หรือเวลากดอะไรที่แตะหน้าจออาจจะต้องกดเน้นย้ำนิดนึงนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ฟิล์มหรือเปล่านะ แต่อันนี้ไม่ได้ทดสอบลอกฟิล์มให้ดูนะครับ นี่เดินหน้าอย่างเดียวเราอะ โอ้
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
คือถ้าเรากดเน้นย้ำอ่ะ กดได้อยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Ultimate. Double kill.
โอ้โห ใช้ได้ไหม
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
โอ้โห เฉียวก็ไปนิดเดียวเอง
Enemy has been defeated. Legendary. ดีมาก Triple kill.
โอเค ปิดเกม ก็ถือว่าพอเล่นได้อยู่นะสำหรับเกม ROV แนะนำว่าปรับต่ำนะครับ ถ้าปรับต่ำกว่านี้ได้ก็จะดีมาก <laughs> สามารถเสียบใช้งาน OTG ได้นะทุกคน เห็นเมาส์ไหมครับ ในส่วนของคีย์บอร์ดผมเชื่อมต่อแบบบลูทูธไว้นะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะ ทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ด แล้วก็สามารถติดตั้งแอป 9420 ไทยคีย์บอร์ดได้ เวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนภาษาบนปุ่มคีย์บอร์ดเนี่ย ใช้ปุ่มลูกน้ำตัวนี้สามารถกดได้นะ ก็เรียกว่าสามารถเอามาใช้งานได้อะทุกคน ดูดิ อ้าว อันนี้เข้า Facebook เวอร์ชันธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการอ่านหนังสือ e-book หรือว่าดูมังงะ อ่านมังงะใช่ไหม อย่างตอนนี้ผมเปิดหน้าที่เป็นสีนะ แล้วก็จะเปิดโหมดอ่านหนังสือ จากภาพสีก็จะกลายเป็นขาวดำแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีอีกโหมดหนึ่งคือโหมดรักษาสายตา เวลาที่เราใช้โหมดนี้ภาพก็จะดูอมเหลือง อันนี้อาจจะดูไม่ชัด นี่เห็นไหม ดูอมเหลืองนะครับ ทำให้เวลาที่เราอ่านหนังสือ อ่านอีบุ๊กหรือว่าอ่านมังงะ ทำให้เราไม่ปวดตานะครับ สีก็จะนวลตาแบบนี้เลยนะ ในส่วนของการที่เราเอามาดูการ์ตูนแบบนี้นะโอ้อันนี้สบายนะครับแล้วก็ขนาดหน้าจอ 10.1 นิ้วนี่ผมว่าก็ใหญ่กำลังพอดีเลยนะมาสรุปกันนะครับสำหรับการใช้งาน TCL 10L Gen 2 ตัวนี้นะต้องบอกก่อนว่ารุ่น LTE ที่ใส่ซิมโทรออกได้กับรุ่น Wi-Fi จะต่างกันเฉพาะใส่ซิมแล้วก็โทรออกนอกนั้นสเปคก็จะเหมือนกันนะการใช้งานทั่วไปโซเชียลดูหนังฟังเพลงผมว่าใช้ได้นะเล่นเกมนี้อาจจะไม่ค่อยแนะนำนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้หน้าจอสีสวยสีสดแล้วก็แบต 6,000 มิลลิแอมป์ในราคาไม่ถึง 3,000 บาทก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็แล้วกันนะครับในส่วนของลิงก์สินค้าเดี๋ยวผมจะโพสต์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ถ้าใครสนใจก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับร้านที่ผมโพสต์นี้จะเป็นร้านที่ผมอุดหนุนเขาเป็นประจำอยู่แล้วนะทุกคนนี้ไม่ต้องกังวลได้นะครับได้รับของตรงปกแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าผมไปเจอแท็บเล็ตตัวไหนที่น่าสนใจอีกเดี๋ยวจะหามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับหรือว่าถ้าใครอยากให้ผมรีวิวแท็บเล็ตตัวไหนรุ่นไหนก็สามารถพิมพ์มาคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้นะครับ